สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มีภารกิจนะคะ เลือกซื้อของไปทำแกงไก่กันนะคะ เพื่อเป็นการเลี้ยงงานปีใหม่ประจำปีนะคะเราจะไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปซื้อผักกันนะคะ ก็คืองบอะให้มาแค่1,000แต่ปรากฏว่ามันไม่พอนะทุกคนคือแบบ Oh my god
มันเกินมานะคะ มันไม่เกินหรอกค่ะ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ซื้อผักอีกมันก็น่าจะเกิน
สวัสดีทุกคนเรามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ
เราไม่ได้ถ่ายตอนเราทำขนมจีนเสร็จนะคะ ฉะนั้น
แล้ว เราก็ไม่มีคลิปปิด
แต่ว่าตอนนี้เราทำกิจกรรมอยู่นะคะ ดูน้องเขาค่ะทุกคนดูน้องเขา